สวัสดีเกษตร DIY ครับ วันนี้มาดูลองกองครับ ลองกองตอนนี้ก็มีการติดผลแล้วครับ นี่ครับ ผลลองกองครับที่ผ่านการบานเรียบร้อยครับ นี่ครับ ผลลองกอง ถือว่าใช้ได้ครับ ความยาวก็ใช้ได้ครับ ความยาวก็ใช้ได้เลยครับ ก็ทั้งต้นครับ ที่สำคัญนะครับ ใบอ่อน ถ้าลูกขึ้นลูกแล้ว ใบต้องควรจะเป็นใบแก่นะครับ นี่ครับ ใบลองกองควรจะเป็นใบแก่นะครับ อย่างน้อยก็เพสลาดครับ เพื่อป้องกันการสลัดลูกครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ไม่มีปัญหาอะไรลองกองนี่ ของต้นครับ ต้นนี้ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนมาก ลองกองกับเงาะนี่ ถ้าเห็นดอกคือเห็นลูกครับ มาดูลองกองกันต่อครับผม มันมีหลายรุ่นไงรุ่นนี้ก็เพิ่งกำลังจะบานครับ เห็นไหมกำลังจะบานหัวจะขาวๆนี่คือลองกองกำลังจะบานครับ อันนี้ก็มีหลายรุ่นครับ อยู่ที่เราแต่งครับ อันนี้ก็แต่งแล้วครับ มีการแต่งไปเยอะพอสมควรแล้ว จะเห็นไม่ได้ถี่ยิบมากครับผม อันนี้ก็ใกล้จะบานแล้ว อันนี้ก็มีบาน บานบ้างแล้วเนี่ยบานบ้างแล้ว ลองกองนี่ก็มีปัญหา โอ้โห อันนี้ครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ดูคือผม ยาวใช้ได้ครับ อันนี้กำลังจะบานครับ หัวขาวครับ อันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ก็รดน้ำตามปกติครับ ดูใบนะครับ ดูใบครับที่ผมบอกใบครับ อันนี้ใบเปียสลาดนะครับ ดอกกระบาน ขึ้นลูกปุ๊บใบแก่ อันนี้คือลดการหลุดร่วงแน่นอนครับ เดี๋ยวพามาดูลองกอง ก็ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับ ลองกองเห็นดอกก็เห็นลูกครับ ลองกองมังคุด เงาะอะไรเงี้ย เห็นดอกเห็นลูกหมดครับ นี่ครับโหอันนี้ ความยาวนี่ ไม่ต้องพูดถึงครับ ยาวมากครับ นี่ครับพามาดูความเจริญเติบโตครับของผลไม้ ที่เราดูแลช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงครับ มีตังก็พ่นครับ ยาไม่มีตังก็อย่าไปพ่นครับเปลือง ครับผมนี่ครับลองกองติดผลเรียบร้อย